โอ้โห
Go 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 go
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ go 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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ครับ ใส่ลูกแก้วนะครับใส่ลูกแก้ว
ครับบรรจุกระสุนครับปึ๊บ พบกับผมครับผมริวเออร์เลอร์แล้วพี่
ซุนยัดหาครับ
จัดหา พบกับพวกเราครับสุริวคอมเมดี้ ครับนะครับ วันนี้เราอยู่ไม่ได้อยู่ออฟฟิศครับเราอยู่ นอกสถานที่ในบ้านแห่งครับแต่อยู่ในตัวเมืองครับ เป็นบ้านเก่าครับ เรามาอาศัย ร่มนะครับ เพื่อถ่ายทำคลิปวิดีโอของเราครับ วันนี้เราจะทำ ทำอะไรพี่
ปืนเหมือนเดิมครับ
ปืนอย่างเดียวแต่ว่าทำจากซากไม้โฆษณาครับนี่เห็นไหมครับ
ไม้เก่าครับ
นี่ ไม้เก่า
คือตรงนี้เป็นบ้านหลังที่สองของพี่หลิวครับพูดง่ายๆครับแกมีบ้านหลายหลังครับ
ครับผม ก็ก็เหมือนพี่ซุนครับเหมือนกันครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นไม้ป้ายโฆษณาครับป้ายสสอะไรพวกนี้ครับที่เขาไม่เอาแล้วครับทิ้งนะฮะ แล้วก็ไปเก็บมาครับ
เศษไม้ครับเก่าๆ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะเจาะตรงนี้นะครับ เจาะเป็นรู แล้วก็จะทำไกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำทำปืนอะไรปืนหนังกระติกเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมยิงลูกแก้วครับนี่
เออโอ้โหนี่ครับ
นี่ลูกแก้วครับนี่
อาจจะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาหน่อยนะครับ
ลูกแก้ว เราจะเจาะตรงนี้นะครับให้เป็นรูนะครับยาวๆ ตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นรูยาวๆนี่ตรงนี้
เพื่อใส่เพื่อใส่ไกครับเพื่อใส่ไก
แล้วก็เอาไกใส่เข้าไปตรงนี้นะครับดูตอนที่มันเสร็จนะครับว่าเป็นไงครับผม
พัง นี่ครับเสร็จแล้วครับ ต่อแบบนี้ครับ
เจาะรูนะครับให้ได้อย่างนี้
เรียบร้อยครับแล้วเราก็เอาพลาสติกครับทำไกครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ
มาพี่เหลียวจัดการครับ
ไกเราก็ลักษณะก็แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่นี่ รูอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็เอาใส่เข้าไปครับ คือเราก็ลองผิดลองถูกดูนะครับ เสียบเข้าไปครับ มันก็จะได้แบบแบบไหนครับพี่ลองลองไกสิ
ลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับยิง นี่ครับยิง
เดี๋ยวดูครับว่ามันจะยิงยังไงผมก็ยังยังไม่ได้ลองครับ
ครับผม
มั่วๆครับอากาศร้อนครับทำมั่วไปก่อนครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเศษไม้อีกอันหนึ่งครับเราจะมาแปะตรงนี้ครับ
ทำเป็นปืนไม้แบบแบนนะครับแบนตัวนี้ครับ
อ่าติดนี้ครับ
ด้ามมันจะแบนครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปติดกันเลยครับหลังจากที่บอกครับที่เราทำไกแบบนี้แล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ด้วยตะปูนะครับ ตอนนี้เราจะมายึดหัวก่อนนะครับ เข้าอย่างนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเจาะก่อนนะครับเจาะก่อน เจาะเลยครับเจาะเพื่อจะใส่สกรูไปเดี๋ยวเรากาวติดอีกทีครับ นี่ อืม
ยึดได้หรือยัง
ยึดได้แล้วครับ
ครับผมลักษณะนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็หยอดกาวครับ
นี่ครับตอกเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ เพื่อความแน่นนะครับ มันจะได้มั่นทึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจดเลยครับ โอ้ คนเราก็นี่ครับดูเสี้ยก็รู้ครับ
มันเป็นศิลปะใช่ไหมครับ
ใช่ครับศิลปะ
อ๋อ
พวกเราชอบศิลปะนะครับ ทุกอย่างครับเป็นศิลปะของเขาที่เราทำครับ วันนี้มี สาวๆมา ขอดูปืนที่ศูนย์ยะหาด้วยนะครับวันนี้ ที่ศูนย์ยะหาจะให้น้องเขาดูไหมฮะ โชว์ให้ดูหน่อยฮะโชว์ปืนหน่อยโชว์ปืนฮะโชว์ปืนฮะหมายถึงโชว์ปืน
อ๋อครับครับ
คุณคิดว่าโชว์ปืนไหนฮะ
เนี่ยครับ
เครียดนี่นะเครียดคน
ตามนี้
อ่ะคงใช้โคไกลนะครับ เราจะเอาไม้แบบนี้นะครับ เพื่อมาทำด้ามจับนะครับ ไม้เศษเหมือนเดิมครับ ซึ่งผมก็ทำไว้แล้วแหละนะครับแต่ไม่รู้มีไหนครับ หาก่อนนะครับ ทำ
ตัดไม้ให้ได้ลักษณะนี้มาทำด้ามจับครับ
ครับใส่นะครับด้ามจับครับ นี่ครับ ผมมาร์กไว้ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ครับนี่ แล้วก็กาวเหมือนเดิมครับพี่
จะได้เป็นลักษณะนี้
กาวเหมือนเดิมครับ
ใช้กาว
นะครับ มาใส่ก่อนนะครับเหมือนวันนั้นนะครับที่เราติดครับ กาวร้อนนะครับคุณภาพสูงครับ
เป็นด้ามจับครับ
ครับบีบไว้นะครับบีบไว้ครับเดี๋ยวเราใส่ครับ ยิ้มมุมปาก อยู่เรื่อยครับ
รอให้กาวแห้งครับแป๊บเดียว
นี่ครับหลังจากที่เราติดแบบนี้ครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็นั่งรอเยอะเลยครับ จะรอไปไหนครับนี่ ยิ้มมุมปาก สุดยอดครับเพื่อนผมคนนี้เนี่ย ต่อไปนะครับเดี๋ยวนี่ครับผมให้เขาใส่ ไกลครับชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่เสร็จสักทีครับ เมื่อไหร่มันจะใส่เสร็จครับ
ครับเอาเลย
ครับผม ทุกครั้งคุณใส่ไวนะครับหรือใส่ช้าจัง เราก็ตอกมันเลยครับ ถ้ามันทะลุแล้วครับ เราก็พับนะครับ นี่ครับ พับออกครับเดี๋ยวต้องแตกครับ อ่าเอาพี่ไก่โชว์หน่อยไก่โชว์หน่อย อ๋ออ๋อ นะครับต่อไปนะครับ เราก็หาเศษไม้อีกนะครับเศษไม้แบบนี้ครับเอามาถะถะเอาครับ ถะถะนี่ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร
ถากครับถาก
อ๋อ เอามาถะถากออกครับแล้วก็ตัด
ถากมา
ตัดนะครับตัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอามาทำได้แบบนี้ครับ แบบไหนครับนี่แบบนี้ครับ เพื่อจะทำ เป็นตัวล็อก จุดๆนี่นะครับ เราก็ทำแบบมั่วๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันครับ นี่ครับ เจาะเสร็จเราก็เจาะอย่างนี้ทำตัดเสร็จนะเจาะอย่างนี้แล้วก็เอาน็อตมาปั่นใส่แบบนี้ครับ เรามาลองไปเลยครับลองไปด้วยกันเลยครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวนี้เป็นตะขอครับ เจาะตะขอ เจาะตะขอนะครับนี่ครับ นี่ครับตะขอ มาใส่ตรงนี้ครับนี่
เสร็จแล้วครับ
เป็นด้ามจับพี่หลิว
เหมือนสไตล์อะไรนะพี่ลูกซองใช่ไหม
ครับทำด้ามจับนะครับนี่ด้ามจับ แล้วตรงนี้เป็นกลไกกลไกมาทำงานยังไงนำเสนอหน่อย
มันทำงานอย่างนี้ครับ เมื่อเราเอา กระสุนใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะอ้าออกแบบนี้นะครับ มันก็จะหนีบครับหนีบอย่างนี้ครับพี่ลองดึงคนละข้างครับ นี่ครับ พอเราไกลครับ ป๊อกมันก็จะอ้าออกครับ ไกลครับป๊อกมันก็จะหลุดออกไปครับปุ้มครับ
แล้วข้างล่างคือยังไงใช้
นี่ครับสปริง recoil ครับ ยางวงนี่ครับ
นี่นะครับ
พระเอกของเรา ง่ายๆครับเราทำแบบง่ายๆครับชีวิตของเราแบบง่ายๆครับ
แต่เป็นกลไกที่แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับไม่เคยเห็นใครทำครับ
นี่ครับ ง่ายๆฮะ
บ้าๆบอๆกลไกบ้าๆบอๆมาดูตอนที่มันเสร็จนะครับใช้งานได้มันเป็นยังไงครับ ตามดูเลยครับผม ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับกับปืนกลไกอัจฉริยะที่เราได้ประดิษฐ์ขึ้นนะครับ
นี่ฮะรูปร่างเป็นแบบนี้ฮะนี่ฮะโอ้โห หนังยางครับดึงดึงดึง
กลไกอัจฉริยะหลักการทำงานเป็นยังไงครับพี่หลิว
เนี่ย หลักการทำงานพี่มาเดี๋ยวผมจะมานี่
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะเอา ลูกแก้วครับลูกกระสุนครับ
นี่พี่กลไกของเราครับ
แบบนี้ครับตึ๊บอย่างนี้ครับจะไปอยู่อย่างนี้ครับมาเดี๋ยวเวลาพี่ซุนยัดหาไกลมันก็จะ
อยู่ตรงนี้ หนีบกับไกปืนนะครับนี่
มันจะอ้าออกครับ แล้วก็จะปล่อยลูกแก้วพุ่งไปทับเป้าหมายครับ
นี่ครับ ครับ เอาสาธิตสาธิตการเอาใส่ครับ รวมกันหมดทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับปึ๊บ
นี่เอาใส่ตรงนี้ นี่ครับ
นั่นนะครับ
แล้วก็มันมันจะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มันยังไม่มีลูกแก้วครับมันเลยไม่หนีบนะครับ
ยังมีลูกแก้วครับ คือมันจะหนีบปั๊บใช่ไหมครับตัวนี้ตัวนี้คือกลกลไก ไกปืนครับเราปล่อยปั๊บตัวนี้ก็จะหนีบดีดไปแล้วเปี้ยงอย่างนี้ครับกลไกตัวนี้เป็นตัวหนีบ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองไปทดสอบการยิงกันครับ
ครับผม ยิงจริงครับเดี๋ยวยิงจริงครับ
ไปกันเลยครับ
ไส้แตกครับไส้แตกครับ
ขี้แตกด้วยครับ
ครับผมเห็นไหมครับตรงนั้นนะครับไกลๆนั่นนะครับคือ
เป้าหมายครับผม
เป้าครับ
ตรงนี้ครับ
ใส่ลูกแก้วนะครับใส่ลูกแก้ว
บรรจุกระสุนครับปึ๊บ
ครับใส่ตรงนั้นนะครับ
นี่นะครับครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะยิงกันนะครับเดี๋ยวมาดูครับบรรจุกระสุนเรียบร้อย
นี่นะครับ เดี๋ยวพี่สุนจะถ่ายยกกล้องตามมาเลยก็ได้ครับ
ครับเตรียมยิงครับ
นี่เราเหมือนบุกครับบุกฮะ
ยิง ครับครับ
บุกครับลุยฮะ
ซุ่มยิงครับซุ่มยิง โอ้โห
โก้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 
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
โอ้โก้โก้โก้เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ครับ
โอ้โห
วันนี้เป็นการยิงในอาคารนะครับพี่หลิว
อาอาคารร้างฮะ
ครับผมอาคารร้างเหมือนการฝึกยิงครับ
สุดยอดครับเดี๋ยวทดสอบการยิงอีกครั้งหนึ่งครับ
อีกนัดหนึ่งครับผม
ครับผมในตึกร้างครับ
อีกครั้ง
บรรจุกระสุนครับ เล็งจากศูนย์หน้ามาหาศูนย์หลังรีตาซ้ายเลี้ยวตัวซ้ายตาขวายิงครับ
โอ้โห แม่นจริงๆครับ
ไปครับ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 
แม่นครับแม่น
ไปครับไปครับไปครับ ไปครับไปครับ
แม่นครับแม่นครับ
ไปครับไปครับ
นี่ครับ
ไปครับไปครับโอ้ โอ้ย เรียบร้อยครับโอ
สองนัดไม่มีตัดต่อครับ
้
ยิงจริงครับแม่นจริงครับ
สุดยอดครับ
ครับพี่หลิวอ่าฝากคลิปของเรา
เดี๋ยวมาปากข้างนอกนะครับตึกข้างในตึกร้างร้อนมากครับ
ไม่เป็นไรครับฝากตรงนี้นะครับสถานที่จริงครับครับเนี่ยครับประดิษฐ์ปืนครับอันนี้เป็นกลไกอัจฉริยะครับ
ครับพี่เอาไปสาธิตหน่อยครับผมเหนื่อยครับ
เนี่ยครับกลไกมันเป็นอย่างนี้นะครับประมาณหนีบกัน
ครับเราไปเราไปที่สว่างสว่างเลยครับพี่ไหนขอดูหน่อยสิ
หนีบ กลไกมันก็จะเป็นการหนีบนะครับหนีบประมาณนี้ครับนี่นี่
นี่
ครับแล้วก็เอาตรงนี้มาใส่ยัดตรง
เวลาใส่ลูกแก้วแล้วจะหนีบได้พอดีเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห
นะครับหนีบพอปล่อยปั๊บมันก็จะไปแบบนี้ครับปั๊บ
สุดยอดครับโอ้โห อ่าสุดท้ายนี้นะครับผม ผมกับพี่สุญญาธาครับ เราฝากช่องเลยไหมพี่
ครับผมซุนหลิวคอมเมดี้
ครับ
ครับครับผม
ครับผม
ชอบคลิปของเราครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเราจะทำปืนในรูปแบบต่างๆครับ ทำแบบง่ายๆครับ
ไม้จากไม้จากไม้ป้ายโฆษณาครับ
ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับเนี่ย
ที่เขาทิ้งไว้แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นขอบเกี่ยวประตูครับหน้าต่างครับ
ครับผม
ครับผมง่ายๆครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะกลับวัดไหมครับ
ครับครับ
กลับวัดไหม
ครับครับ สิ่งปกไหมครับ
มันเป็นศิลปะหรือเปล่า
ไม่ไม่สิ่งปก
ทำท่าแบบอาจารย์ได้ไหมทำท่าแบบอาจารย์นะ
มึงจะมาพูดไปเรื่อย มึงต้องทำทันที
อ๋อครับครับ
ถ้ามึงมัวแต่คิดแล้วมึงไม่ทำ
ครับครับครับ
มันไม่มีประโยชน์
ครับดูกล้องนะครับ ครับผมลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ
สบายดี
ครับผม